พวกเฮาก็พร้อมที่จะแสดงแล้ว ขอเชิญท่านผู้ชมรับชมรับฟัง นิทานเรื่องมดน้อยจอมพลัง ได้เลย ในป่าแห่งหนึ่งมีมดอยู่ฝูงหนึ่งได้ซอยกันขนอาหารในฤดูร้อน เพื่อสิเก็บไว้กินในฤดูฝน แล้วก็มีเจ้ามดน้อยตัวหนึ่งได้เหลือบแนมไปเห็นเจ้ามดใหญ่นอนหลับสบายอยู่ใต้ต้นไม้เจ้ามดน้อยตัวนั้นก็เลยเว้าขึ้นว่า ตื่นตื่นตื่น เจ้าคือบ่ไปซอยพวกข่อยขนอาหารล่ะ ข่อยบ่ไปดอกข่อยขี้คร้าน คันซั้นเจ้าบ่ต้องมากินอาหารกับพวกข่อยเด้อ เออข่อยบ่กินอาหารกับพวกเจ้าดอก ไปไปสิไปไสก็ไป เสียเวลาข่อยข่อยสินอน ไปไปพวกเฮาไปซอยกันขนอาหารต่อบ่ต้องไปสนใจเจ้ามดใหญ่ดอก และฝูงมดก็ได้พากันขนอาหารต่อ แต่เจ้ามดใหญ่ก็นอนหลับสำบายอยู่ใต้ต้นไม้คือเก่า และเจ้ามดใหญ่ก็ได้ตื่นขึ้นมาด้วยความหิว เจ้ามดใหญ่ได้บอกขึ้นว่า โอ้ย คือหิวแท้ล่ะ สิไปหาอาหารอยู่ไสดีวะ โอ้เราต้องไปหาอาหารในเขตของแมงมุม คงสิมีอาหารให้เรากินแน่นอนเลย และเจ้ามดใหญ่ก็ได้เดินทางไปในเขตของแมงมุม เจ้ามดใหญ่พ้อกับแมงมุมถึงกับตกใจฮ้อง ว้าย เจ้าคือกล้าดีแท้เข้ามาในเขตของข่อยนี่ ข่อยขอโทษข่อยเข้ามาหาอาหารซื่อ เจ้าอยากตายบ่ แล้วก็มีเจ้าผึ้งตัวหนึ่งบินมาเห็นเจ้ามดใหญ่กำลังสิถูกทำลาย เจ้าผึ้งตัวนั้นก็เลยเว้าขึ้นว่า มี เอ๊ะ เจ้ามดใหญ่กำลังสิถูกทำลาย รีบไปบอกนางพญาดีตัว มี และเจ้าผึ้งตัวนั้นก็ได้บินมาฟ้องนางพญา เจ้าผึ้งตัวนั้นฟ้องนางพญาว่า มี นางพญานางพญา เจ้ามดใหญ่กำลังสิถูกทำลาย รีบไปซอยเจ้ามดใหญ่แน่ ฮะ อีหลีบ่คันซั้นพวกเฮารีบไปซอยเจ้ามดใหญ่กันดีกว่า สิไปซอยมาเฮ็ดหยังล่ะ ขี้คร้านก็ขี้คร้านมาซอยหอดพวกข่อยขนอาหาร แล้วเขาไปเฮ็ดหยังล่ะในเขตของแมงมุม มันเป็นเขตหวงห้ามบ่แม่นบ่ จั่งใดเจ้ามดใหญ่ก็เป็นหมู่เฮาเป็นลูกน้องเฮาเฮาก็ต้องไปซอยเหลือมัน แม่นแม่นรีบไปซอยมันเถอะ ยายหยุดนะคันเจ้าสิเฮ็ดหยังลูกน้องข่อย เจ้าต้องข้ามศพพวกข่อยไปก่อน ได้คันซั้นพวกเจ้าเข้ามาโลด ถ้าเบิ่งไปไปพวกเฮาเข้าไปจัดการมัน ยายยะยะยะโอ้ย <laughs> ยา ยยะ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 โอ้ย <laughs> ยะยะยะโอ้ย <laughs> หลังจากที่ต่อสู้บ่สำเร็จ เจ้ามดน้อยตัวหนึ่งได้ฟ้องกับนางพญาว่า นางพญานางพญาคันเฮาเข้าไปสู้กับมันทีละโตทีละโตต้องบ่ชนะมันแน่นอนเลยคะสั่นพวกเฮามารวมพลังกัน เย้ยายาโอ้ย โอ้ย เจ้าเห็นบอแม้พวกข่อยสิเป็นสัตว์ตัวเล็กๆ แต่พวกข่อยก็มีความสามัคคีซึ่งสามารถเอาชนะเจ้าได้คะสั่นเจ้าจำไว้อย่ามารังแกพวกข่อยอีก ข่อยสัญญาข่อยสิบ่รังแกพวกเจ้าอีก จำคำเจ้าไว้ ไปไปพวกเฮาซอยเจ้าแมงมุม ข่อยขอบคุณพวกเจ้าหลายๆเด้อที่ซอยข่อย ข่อยเห็นแล้วว่าแม้พวกเจ้าสิเป็นสัตว์ตัวเล็กๆ แต่พวกเจ้าก็มีความสามัคคีซึ่งสามารถเอาชนะข่อยได้ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮาเป็นสัตว์ร่วมโลกนำกัน จั่งใดก็ต้องซอยเหลือกัน สามัคคีกัน จั่งสิอยู่นำกันอย่างสงบสุขได้ข่อยขอบคุณพวกเจ้าหลายๆ ไปไปเอาเจ้าแมงมุมไปรักษา
สามสี่ สัตว์ยังสามัคคีเบิงสิเบิงให้แน่ มันต่างพ่อต่างแม่แต่แน่แท้มันก็สามัคคีเฮาเกิดมาเป็นคน ความสามพันยิ่งใหญ่สิแบ่งพรรคแบ่งพวกกันเฮ็ดหยังสิแบ่งพรรคแบ่งพวกกันเฮ็ดหยังมาฮักกันไว้ให้ไทยเจริญมาฮักกันไว้ให้ไทยเจริญ
และนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้เฮาฮู้ว่า สามัคคีคือพลัง แม้ฝูงมดสิเป็นสัตว์ตัวเล็กๆ แต่ฝูงมดก็มีความสามัคคีซึ่งสามารถเอาชนะแมงมุมได้บ่ว่าแต่มดเถาะค่ะ แม้แต่คนเฮาก็ต้องมีความสามัคคีซอยเหลือกัน จั่งสิอยู่นำกันอย่างสงบสุขได้ ขอบคุณค่ะ
อ่า